เพลินนะเพลินการทำให้คนฟังเพลินถือว่าคุณประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วดีกว่าเขาหลับ ขึ้นมาพูดทีไร คุณรู้สึกยังไงดีใจไหม ฉันเก่งเลยพูดจนมันหลับเลย เป็นความภาคภูมิใจนะ แต่ไม่เป็นปัญหา ระหว่างคนฟังหลับกับคนพูดหลับอะไรเป็นปัญหา เห็นไหมเพราะฉะนั้นใหม่ๆคนฟังมีหลับก็ช่างไปเถอะอย่าเอาตัวเราไปเกี่ยวกับความรู้สึกของคนฟังมากนะมันทำให้เราพอ เพราะว่ากำลังใจในการพูดจะพูดให้มันดีเนี่ยสำคัญมากนะ แล้วที่ผมพูดเนี่ยเห็นคนไม่สนใจดูคนหลับปั๊บแปลวเลยอะแค่คนเดินออกจากห้องคนเดียวผมพูดไม่เป็นแล้วอะ เพราะเราคิดว่ามันพูดไม่ดีเหรอ แสดงว่าเราเอาตัวเราไปฝากไว้กับ พอดีได้ฟังอาจารย์สุขุมรู้จักเนาะสุขุมวงศ์สกุลอาจารย์เนี่ยอาจารย์ผมเลย คุณซีเรียสทำไมระหว่างคนฟังหลับกับคนพูดหลับคุณว่าอะไรมันเป็นปัญหาใช่ว่ะ ถ้าคนพูดหลับเนี่ยครับคุณจะฟังใครถูกไหมเพราะฉะนั้นแต่ ไม่ใช่ว่าคนฟังหลับก็ช่างมันคุณจะคิดแบบนี้ไปตลอดได้ไหม ตอนนี้คิดได้แต่คุณต้องพัฒนาต่อไปเนี่ยจาก ฟังแล้วหลับมาเป็นฟังแล้วอยู่ครบจากฟังแล้วอยู่ครบมาเป็นฟังแล้วเพลิน เขาเป็น step นี้ละฟังแล้วเพลินไปเรื่อยๆพอไปพัฒนามันก็หลับได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมาถึงขั้นนี้แล้วเติมอีกครับ คุณต้องหาอะไรกระตุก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 ให้มันฟัง อยู่ตลอด มุกก็ได้แต่ยากหน่อยถ้าเราใช้มุกยิงไปเครื่องแล้วมันไม่ขำเคยไหมยิงมุกเครื่องไปแล้วเงียบ ใจที่ลงไปอยู่นู่นเลยนะใต้รองเท้าเลย มันเวลาที่จะยิงมุกเราต้องเอาให้ดี แต่ถ้าเกิดว่าดีที่สุดไม่ต้องคิดอะไรมากมาย แหกปาก เสียงดัง เรื่องนี้ฐานนี้ไว้ก่อนเลยที่คุณทำให้คนฟังไม่หลับคนฟังแบบอะไรคุณนั่งอยู่ฮะแค่เราจะฮะจากฟังมันผ่านไปแล้วไม่รู้แล้วอะไรแต่ไม่ตื่นแล้ว เห็นปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณพูดเนี่ยอย่าให้มันเงียบ แม้ว่าคนฟังเพลินก็จริงแต่ยังเงียบอยู่ เพราะว่าบรรยากาศตอนที่คุณเริ่มต้น ไปเรื่อยๆมันก็ยังคงเป็นบรรยากาศเดียว มันดีขึ้นแต่มันก็ยังเป็นบรรยากาศอยู่เพราะเราต้องเน้นมีย้ำใส่ท่าทาง